เหรียญนะไม่ได้มีสองด้านเสมอไปนะ หรือแม้แต่เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยด้วยความที่เรารับรู้นะด้วยความที่เรามีความรู้นะด้วยเราที่มีความฉลาด หลักแหลมมากขึ้นนี่ทำให้เรามองเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี่ได้มี มิติมุมมองต่างๆเพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องสามก๊กก็เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนังสือในเชิงอิงประวัติศาสตร์ไม่ว่าเป็นหนังสือสำนวนต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยทำให้เราได้รู้ทำให้เราได้คิดนะมีมุมมองที่มันต่างออกไปนะ เพราะว่าวรรณกรรมสามก๊กเองเนี่ยอย่างที่ทราบกันอยู่นะว่าเป็นเรื่องจริงแค่ 30% นะเป็นเรื่องแต่งถึง 70% นะเพราะฉะนั้นนี่เรื่องราวที่ผ่านการเล่ากันมาเป็นพันๆปีเนี่ยก็ต้องย่อมมีการตกแต่งเพิ่มเติมเสริมแต่งให้เรื่องราวที่อยู่ในสามก๊กนี่เป็นเรื่องที่น่าอ่านมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นนี่ก็มีสำนวนเกิดขึ้นมากมายนะฮะ หรืออาจจะเป็นเล่มนี้ก็ตามนะเปิดหน้ากาก ขงเบ้งนะฮะ อันนี้ก็เป็นมุมมองซึ่งมันต่างออกไปจากมุมมองในปัจจุบันนะที่เราได้รับรู้นะ ตัวผู้เขียนเองนี่ก็มองขงเบ้งไปอีกด้านหนึ่งนะ ว่าขงเบ้งเองก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นคนฉลาดหลักแหลมอะไรนะแถมยังเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ายศเจ้าอย่างแถมยังเป็นคนที่ อาจจะทำให้ <laughs> FC ของขงเบ้งอาจจะรู้สึกไม่พอใจได้เหมือนกันนะ คือแม้แต่ตัวในเรื่องของเล่าปี่เองก็ตามนี่นะฮะ หรือแม้แต่ตัวกวนอูเองก็ตามหรือแม้แต่ตัวโจโฉเองก็ตามนะเพราะฉะนั้นนี่ บางทีการที่เรามีข้อมูลนะอ่านมากขึ้นฟังมากขึ้นเนี่ยค้นคว้ามากขึ้นเนี่ยมุมมองด้านต่างๆนี่อาจจะกลับด้านกันทีเดียวนะเพราะว่า อย่างที่บอกนะเรื่องแต่งเนี่ยบางที พอเรารู้เรื่องราวต่างๆมากขึ้นทำให้เรามีมุมคิดที่มันกลับด้านกันเลยก็เป็นไปได้นะ ผมเองก็เหมือนกันนะ พอได้เรียนรู้ได้อ่านได้ฟังเพิ่มมากขึ้นในมุมมองเรื่องต่างๆมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนี่ เขาเรียกอะไรล่ะ อ่านขงเบ้งในเชิงจับผิดนะจับผิดหมายความว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นจริงตามที่เขาเขียนกันไว้นะอย่างยกตัวอย่างเช่นขงเบ้งเนี่ยใช่ไหมตอนที่โจโฉแตกทัพเรือเนี่ย ขงเบ้งจะเก่งถึงขนาดจะคำนวณถูกเลยเหรอว่าโจโฉหนีไปทางไหนถึง3ครั้ง3คราในเวลาเดียวกันเนี่ยซึ่งตามความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เมื่อย้อนกลับไปตั้ง 1,800 ปีดูซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคุณจะเก่งขนาดไหนถึงจะไปคำนวณเวลาเดินทางถูกว่า ต้องไป ตั้งกองทัพดักโจโฉ3ครั้ง3ครานะซึ่งมันโอ้โหมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหลักคิดง่ายๆส่วนหนึ่งนะว่าเอ๊ะ เราก็มาเอะใจว่าจริงๆมันไม่น่าเป็นไปได้นะผมจะพยายามเล่าแทรกเรื่องต่างๆพวกนี้ลงไปเรื่อยๆในสามก๊กนะฮะหวังว่า FC สามก๊กคงไม่ว่ากันนะครับ